สาธุชนจากทั่วทุกสารทิศพร้อมใจกันมาร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รูปที่เขตมีนบุรีเนื่องในโอกาสฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมและทำบุญครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีมีนบุรี สมาคมพุทธบุตร หกสิบ ได้จัดพิธีบรรพชาและอุปสมบทหมู่ระดับผู้บริหารรุ่นที่ เก้า ณ วัดราชโอรสารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร ศูนย์อบรมธรรมทายาทอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียจำนวนมากพร้อมใจกันมาร่วมตักบาตรพระณเมืองเซริโตส ด้านวัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัยโดยมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก ติดตามได้ในข่าว DMC News สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ DMC News ประจำวันจันทร์ที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ และขอสวัสดีคุณผู้ฟังนะคะที่รับฟัง DMC News ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ด้วยค่ะ วันนี้ทาง DMC News นะคะก็จะได้พาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญกับพิธีตักบาตรพระถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รูปนะคะที่มีนบุรีเพื่อเป็นการฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี และเป็นการฉลอง หนึ่งร้อยสิบ ปีเมืองมีนบุรี ซึ่งพิธีตักบาตรนี้นะคะก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้จัดขึ้นณถนนสุขาภิบาล สาม หน้าโฮมโปรโลตัสบิ๊กซี โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดสามพยาวรวิหารเป็นประธานสงฆ์และได้รับเกียรติจากพระท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำหรับการจัดกิจกรรมตักบาตรครั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาฟื้นฟูศีลธรรมโลกรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็งส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัดชาวไทยพุทธที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งผลให้พระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่ไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ตามปกติ พร้อมทั้งทหาร ตำรวจที่รักษาความสงบเรียบร้อยให้กับผู้บริสุทธิ์ ตามโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยดำริพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานมูลนิธิธรรมกาย นอกจากนี้ยังเป็นการทำบุญครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีมีนบุรี และในโอกาสเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
วันนี้ในฐานะคนที่อยู่ใกล้เคียงในบริเวณนี้ก็ปลื้มปิติครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยจะจัดงานบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าการจราจรต่างๆก็ติดขัดแต่วันนี้นะฮะได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายนะครับคณะสงฆ์มาถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รูปเนี่ยแล้วก็เจ้าคณะภาคกรรมการมหาเถรสมาคมก็มาด้วยนะครับวันนี้รัฐมนตรีมหาดไทยนะผู้ปกครองก็มาด้วยนะฮะแล้วที่สำคัญกำลังของชาวเมืองมินเนี่ยหลายๆส่วนก็มากันตำรวจทหารก็มากันถือว่าเป็นการยืนยันในโอกาสพุทธชยันตีอีกครั้งหนึ่งว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปอย่างนานแสนนานแล้วก็ในกรุงเทพมหานครก็จะกลายเป็นมหานครคุณธรรมอีกไม่ช้านะฮะบุญครั้งนี้นอกจากเราจะร่วมมือกันแล้วแล้วก็รวบรวมข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ประสบทุกข์นะครับทั้งสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะและที่ประสบอุทกภัยต่างๆเนี่ยถือว่าทำบุญกุศลหลายๆครั้งหลายๆอย่างซับซ้อนกันเลย
วันนี้นะคะรู้สึกปลาบปลื้มใจมากเพราะว่าตั้งแต่เกิดมานะคะ
ซึ่งในวันนี้นะครับต้องขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มา
ทางคณะกรรมการจัดงานนะครับได้เตรียมค่ายานพาหนะ
ใส่บาตรที่มีพระภิกษุถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันองค์ค่ะ
แล้วก็ค่าภัตตาหารถวายกับคณะสงฆ์ทุกรูปทุกวัดอยู่แล้ว
แล้วก็
ถ้ามีคณะสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดหรือว่าคณะหนึ่งคณะใดไปเรียรัยนะครับ
เห็นประชาชนนะคะ
ขอให้ทุกท่านได้ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
มาทำบุญกัน
ให้ไปติดต่อที่
มีความสุขมากค่ะวันนี้ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเพื่อเป็นการเก็บงานเก็บบุญนะครับขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่าอาหารตักบาตรเราจะไปรวมกันที่
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาตักบาตรทำบุญ กับ พระภิกษุสงฆ์ที่
บาท
เยอะขนาดนี้ค่ะก็อยากจะให้วัยรุ่นไทย
อาหารตักบาตรเราจะไปรวมกันที่ ฝั่งนู้นเลยขวามือองค์พระประธาน
มาตักบาตรทำบุญกันค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีโอกาสสำคัญเราทำได้ทุกวันค่ะ
yes บิ๊กซีบิ๊กบุญ ใครมาตักบาตรบิ๊กซีวันนี้ขอให้ได้บิ๊กบุญ
ถ้าเรามีโอกาสเราก็ ทำบุญทุกวันก็จะดีค่ะทำให้เราจิตใจสงบ
ตรงนี้บิ๊กซีตรงนู้นโลตัสตรงนั้นโฮมโปร
ตั้งใจเรียน
บิ๊ก
ก็ดีใจครับปลื้มมากที่ได้มาทำบุญร่วม นะครับใน
เดิน
ครั้งนี้นะครับ
เดินบนกลีบกุหลาบ
ก็ได้เห็น คนเยอะแยะแล้วก็พระเยอะๆนะครับก็เลย
แต่ปีนี้ปีหน้า เดินบนกลีบดาวรวย
ดีใจ ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงปลื้ม
จะยาวที่สุดหรือไม่ขึ้นอยู่กับเราทุกคนเพราะนั้นใครยังไม่มีต้นดาวรวยไม่มี
พูดไม่ออก <laughs> ครับดีใจมาก
และเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับสมาคมพุทธบุตร หกสิบ นะคะ ที่ได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ ระดับผู้บริหารรุ่นที่ เก้า ณ วัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานครกันค่ะ สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นในภาคเช้า นาคธรรมทายาทและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถ จากนั้นเป็นพิธีวันทาสีมาและพิธีวันทาพระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยในครั้งนี้ได้มีนาคธรรมทายาทที่ได้รับไตรคุณธรรมเป็นจำนวนเจ็ดไตร จากนั้นเป็นพิธีขอขมา พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายผ้าไตรและบาทท่ามกลางน้ำตาแห่งความปลื้มปิติดีใจเป็นอย่างมากให้แก่คณะพ่อแม่ผู้ปกครองและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ต่อด้วยพิธีบรรพชาสามเณรธรรมทายาทพิธีขอสรณคมและศีลและพิธีขอนิสัยให้แก่สามเณรธรรมทายาทจำนวนห้าสิบสองท่าน จากนั้นเป็นพิธีอุปสมบทหมู่โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระธรรมกิตติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหารเป็นพระอุปชาท่ามกลางความยินดีและปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากให้แก่สาธุชนผู้มาร่วมงานทุกท่านภายหลังจากนี้พระธรรมทายาททั้งหมดจะได้ใช้เวลาในการฝึกฝนอบรมตนเองศึกษาธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียนรู้การเป็นพระแท้ที่โลกต้องการเพื่อที่ว่าเมื่อจบโครงการไปแล้วจะได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป
วัตถุประสงค์ที่พระมาบวชในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เดียวก็คือว่าต้องการตอบแทนคุณของคุณมารดาซึ่งเป็นโยมแม่ของหลวงพี่ที่มีอายุประมาณ แปดสิบเจ็ด ปี เพื่อให้ โยมแม่ได้รับบุญในการบวชครั้งนี้ เพราะว่า หลวงพี่เนี่ยตั้งใจจะบวชมาตั้งนานแล้ว เพิ่งจะมีโอกาสแล้วก็คุณแม่ของหลวงพี่ก็ ให้โอกาสที่จะมาบวชได้ นะครับ เพื่อที่จะตอบแทนคุณพ่อแม่แค่นั้นเอง
โครงการทุกๆโครงการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทำให้ ธรรมทายาทเกิดความซาบซึ้ง แล้วคงเป็นส่วนหนึ่งที่ อยากเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์เหมือนกันก็เมื่อทราบข่าวว่าได้มาบวชก็ดีใจค่ะก็เป็นอะไรที่ คิดว่าบทยากเพราะว่าเป็นผู้นำเป็น ผู้บริหารแต่เมื่อตัดสินใจแล้วก็รู้สึกปลื้มมากค่ะก็ประชาสัมพันธ์บอกทุกคนค่ะแล้วก็ได้ชักชวนธรรมทายาทมาอีกรูปหนึ่งก็ซึ่งท่านก็มีธุรกิจที่ยุ่งเหมือนกันแต่ก็เคลียร์งานมาเพื่อการนี้เหมือนกันค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวเพชรบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่สองธันวาคมที่ผ่านมาทางชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้เปิดตัวภาพยนตร์สามมิติชื่อในชื่อเรื่องภูมินรกภพสวรรค์แดนอัศจรรย์หลังความตายแก่สื่อมวลชนที่เข้ามาทำข่าวเป็นจำนวนมากนะคะส่วนบรรยากาศในวันเปิดตัวนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณอุไรศรีเอกเสวตอนันต์กันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หนึ่งในความน่าสนใจของงานรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ ก็คือภาพยนตร์สามมิติ ภูมินรกภพสวรรค์แดนอัศจรรย์หลังความตาย ซึ่งพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย ท่านได้ดำริให้นำเอาเทคโนโลยีภาพสามมิติ มาใช้ในการผลิตสื่อภาพยนตร์เพื่อสอนศีลธรรมค่ะ และก่อนที่จะถึงงานในวันนั้นนะคะ ทางชมรมพุทธศาสตร์สากล ก็ได้จัดให้มีการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้กับสื่อมวลชน และด้านหลังก็เป็นคณะสื่อมวลชนค่ะ ที่ให้ความสนใจเดินทางมาร่วมทำข่าวมากมายค่ะ
งานแถลงข่าวดังกล่าวได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนกว่า สิบ สำนัก อาทิไทยทีวีสีช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เก้า Voice ที วี และ Daily News เป็นต้น ซึ่งหลังจากทุกท่านได้ชมภาพยนตร์ สาม มิติ และนิทรรศการคลังนรกสวรรค์แล้ว แต่ละท่านก็ได้กล่าวชื่นชมวัดพระธรรมกาย ที่ได้นำเทคโนโลยีมาผสมผสานการผลิตสื่อเพื่อสอนศีลธรรม และเชื่อว่าเมื่อทุกคนได้ชม จะสัมผัสได้ถึงความสมจริง
ทางด้านเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อด้วยภาพยนตร์ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดี ในยุคนี้เป็นยุคไอทีนะครับ จะให้มาสอนคนไปนั่งฟังเทศน์คงเป็นไปไม่ได้นะฮะเด็กยุคสมัยใหม่เนี่ยอาจจะเบื่อ แต่มาซึมซับด้วยการใช้ภาพยนตร์ในการสอนให้ความคิดเนี่ยผมเชื่อว่าความคิดของคนอาจจะซึมซับเข้าไป ถือว่าดีครับเป็นเป็นยุคของเทคโนโลยี
เป็นภาพที่ใช้ได้เลยครับ เพราะว่า เด็กเมื่อดูแล้วก็เกิดความกลัวเกิดความจำแล้วก็ต้องนำไปใช้ต้องไปขบคิดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะมีจริงบ้าง ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นการจัดที่ดีมาก ขอสำหรับของวัดธรรมกายเนี่ยครับ
ภาพยนตร์ สาม ดี นะคะที่นำเสนอเกี่ยวกับนรกสวรรค์นะคะก็คือถือว่าเป็นจุดเริ่มเริ่มแรกให้กับนักเรียนที่จะเข้ามาชมหนึ่งล้านคนนะคะได้รู้สึกว่ามันมีความตื่นเต้นแล้วก็เป็นการสอนไปในตัวด้วยอะค่ะเกี่ยวกับทางด้านนรกสวรรค์ให้น้องๆเขาได้รู้จักนำไปปฏิบัติถ้าถ้าเป็นน้องๆได้ดูแล้วนะคะก็คือจะได้เห็นว่าการทำความดีก็คือสามารถได้ไปสู่ในภพดีๆนะคะก็คือจะทำให้เห็นว่าเป็นแบบนำเสนอเป็นภาพที่แบบสวยงามส่วนทางด้านนรกนี่นะคะก็คือเป็นแบบว่าเป็นภาพที่โหดร้ายคือน้องๆอาจจะดูแล้วคืออาจจะนำไปคิดต่อว่าสามารถจะทำไปปฏิบัติตนได้ยังไงบ้างอะค่ะ
ขณะที่ภายในงานยังมีการจัดทำนิทรรศการคลังนรกสวรรค์บนพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร โดยมีการจัดแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ สำหรับเนื้อหาของงานจะประกอบด้วยมหัศจรรย์แห่งพระพุทธเจ้า สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา และท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ การจัดแสดงโรงพิพากษาบุญบาป และการทัณฑ์ทรมานในยมโลก ต้นงิ้วหนามเหล็กร้อน กระทะทองแดง และสัตว์ในนรกเป็นต้น
สำหรับภาพยนตร์สามมิติและนิทรรศการคลังนรกสวรรค์ก็จะเปิดให้รับชมอีก สอง วันด้วยกันนะคะ คือในวันที่ แปด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์และวันที่ เก้า ธันวาคม ซึ่งจะเปิดให้ชม สอง รอบด้วยกันค่ะ คือเวลา แปด โมงถึงบ่ายโมง และ สี่ โมงถึง หก โมงเย็นค่ะ คณิษฐาพงเพศถ่ายภาพ ดิฉันอุไรศรีเอกสเวตอนันต์รายงานจากนิทรรศการคลังนรกสวรรค์ สวัสดีค่ะ
ไปติดตามกิจกรรมงานบุญของศูนย์สาขาภายในประเทศกันบ้างนะคะ ศูนย์อบรมพระธรรมทายาทอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าคณะเจ้าภาพจากอินทนนท์กอล์ฟรีสอร์ทและคณะจากสมาคมตระกูลหวางแห่งประเทศไทยรวมทั้งสาธุชนได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ส่วนภาคบ่ายริ้วขบวนผ้าไตรกฐินเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีจากนั้นกัลยาณมิตรจิราพรอุครานันท์นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา คุณสวงว่องสุภักพันธ์และคุณจินหลิงตู้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายคณะสงฆ์จากนั้นคณะเจ้าภาพจากอินทนนท์กอล์ฟรีสอร์ทและสมาคมตระกูลหวางแห่งประเทศไทย รวมทั้งญาติโยมสาธุชนต่างร่วมกันถวายปัจจัยบริวารกฐินเพื่อเป็นกองทุนในการบำรุงและพัฒนาศูนย์ฝึกอบรม เมื่อเสร็จพิธีแล้วคณะสงฆ์ประกอบพิธีกรานกฐินในพระอุโบสถ ซึ่งถือว่าพระอุโบสถนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอ เพราะเป็นอุโบสถเก่าแก่หลังแรกที่คณะสงฆ์ทั้งอำเภอเสมิงใช้ประกอบสังฆกรรมร่วมกันปีละสองครั้ง คืออธิษฐานพรรษาและปวารณาออกพรรษาร่วมกัน ซึ่งนับเป็นปีที่สามแล้วตั้งแต่โครงการอุปสมบทหมู่ หนึ่งแสนรูป ได้ใช้สถานที่แห่งนี้ฝึกอบรม เราไปร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกับพี่น้องของเราในต่างแดนกันบ้างนะคะ ที่ได้มีกิจกรรมงานบุญมาให้เราได้ร่วมรับชมกันมาตลอดต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราก็จะไปดูกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา และที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ไปติดตามได้ใน World News ค่ะ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้จัดตักบาตรที่เมืองเซอริโตสเพื่อให้คนไทยในเขตเมืองเซอริโตสได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรกับเนื้อนาบุญ ซึ่งในครั้งนี้ได้นิมนต์พระภิกษุจากวัดโพธิวารีรังสฤษฎิ์วัดทุ่งเศรษฐี และวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเจ็ดรูปมาเป็นเนื้อนาบุญแก่สาธุชนที่มาร่วมงานกว่า หกสิบ ท่าน โดยมีกัลยาณมิตรอมราบรรจงสิริและกัลยาณมิตรหน่วยนาฏปริญโยธานเป็นประธานตักบาตรและเป็นประธานกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะพระภิกษุสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนสาธุชนร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งการจัดงานในวันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ด้านวัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัยสำหรับกิจกรรมภายในงานเริ่มด้วยพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเจ็ดรูป ซึ่งประธานตักบาตรในครั้งนี้คือกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะ กัลยาณมิตรศรีสวัยการเกตนำกล่าวคำถวายสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรมาริโกะยามาคาวะนำกล่าวคำอธิษฐานจิตภาคบ่ายสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยร่วมบุญในกองบุญกฐิน จากนั้นทุกท่านได้น้อมนำผ้าไตรบริวารกฐินตั้งริ้วขบวนณถนนมหามงคลของวัด โดยมีประธานเอกได้แก่กัลยาณมิตรกัลยาสุขะและกัลยาณมิตรอาญาอาโอกิเป็นผู้ถือพานนกยูงนำขบวน ตามด้วยประธานรองคือกัลยาณมิตรวันศิดากาศธัญกรและกัลยาณมิตรปราณีสุชิยะ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรกัลยาสุขะและกัลยาณมิตรอาญาอาโอกิ ต่อมาคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์พร้อมกันนี้พระอาจารย์ได้จับสลากมอบพระของขวัญพิเศษสุดๆของกองกฐินสำเร็จให้กับท่านเจ้าภาพไว้ตามตึกระลึกนึกถึงบุญอีกด้วย วันนี้ก็หมดเวลาของ DMC News แล้วค่ะ กลับมาติดตามรับชม DMC News ได้ใหม่ในวันต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันพัชราสวัสดิเวทินพร้อมด้วยทีมงาน DMC News ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ